5 4 3 2
อ่ะแม่ล่าสุดมีคนมาให้กำลังใจใน DM ด้วย มีคนมาให้กำลังใจใน อินสตาแกรมใน DM ด้วย
ค่ะ
ส่งข้อความมาให้กำลังใจคุณบิ๊กทองภู
ใช่
คุณบิ๊กทองภู
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
แม่ โอ้โห เขาโพสต์ขนาดนั้น
สำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรโปรในรอบนี้นะคะสามารถขึ้นสู่ด้านบนได้แล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรแสดงเป็นบัตรเติมสีฟ้านะคะสามารถขึ้นสู่ด้านบนได้แล้ว
ก็ค่ะก็ โอ้ แปลกใจเหมือนกัน แต่ก็แวะมาส่งกำลังใจให้เราแหละ
เป็น
นะคะ
ตกใจไหมเขาอยู่เขาส่งกำลังใจมาให้เรา
ตกใจเพราะว่า ไม่ได้คุยกันนานมากเพราะจู่ๆก็ส่งข้อความมาให้ว่า ให้กำลังใจสู้ๆประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้คุยกันกี่ปีแล้ว ตั้งแต่เราแต่งงาน
ก่อนหน้าแต่งงานก็ไม่ได้คุยนานมากค่ะตั้งแต่ โอ้โหนานมากแล้วค่ะ
แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นความมีน้ำใจของกัน
มิตรภาพ ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับน้ำใจนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ แต่ก็อาจตกใจนิดนึง
ได้ตอบอะไร
ปรับตัวไม่ทัน
ได้ตอบอะไร
ได้ตอบอะไรเขากลับไปไหม
ตอบค่ะก็ถามเขาค่ะ เพราะว่า นั่นไงเห็นส่งข้อความมา
เขาบอกว่า
เขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็มีลงในไอจีคือเขาเขียนค่อนข้างจะยาวอะค่ะซึ่งก็งงๆนิดนึง
ใช่ใช่
สำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรโปรการแสดงในรอบนี้ทุกท่านนะคะสามารถขึ้นสู่ด้านบน
แต่ก็ ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจ ตอนนี้คือใครส่งกำลังใจมาให้ก็ดีใจแหละค่ะ
แต่ว่าคนก็ให้กำลังใจแม่เป้ยแบบนี้มากๆมันช่วยฮิวใจเรายังไง
สำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรโปรการแสดงในรอบนี้ทุกท่านนะคะ สามารถขึ้นสู่ด้านบน
คือความรู้สึกมันไม่ว่าทุกคนแหละเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอปัญหาเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมีคนหวังดีแล้วก็จะมีคน มันเหมือนเป็นน้ำหล่อขนาดที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอุ่นใจจังดีใจจัง
สำหรับลูกค้าที่มีโปรการแสดงในรอบนี้ท่านนะคะ
แต่ตอนนี้
แม่เป้ยก็กลับมา
สามารถขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้แล้วค่ะ
ตรงไหนได้
เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการเข้าสู่โรงละคร
แต่ว่า มันโอเค
สำหรับก้อยโอเค
กรุณาแสดงบัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งท่านค่ะ
แล้ว
แสดงบัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งท่านค่ะ
มันยังมีเรื่องอะไรที่เรายังเป็นกังวล
สำหรับลูกค้าที่นำตัวบัตรมาด้วยนะคะ
นี้เดี๋ยว
กรุณาเปิดกระเป๋าให้เข้าสู่
คือเรื่องกังวลขออนุญาตยังไม่ตอบก่อนละกันให้ทุกอย่างมัน โอเคก่อนแล้ว
เป็นขั้นตอนหลังบ้าน
ใช่ขอจัดการประเด็นภายในบ้านดีกว่า
เราไหวใช่ไหมเราไหวใช่ไหมกับการรับมือทุกอย่างตอนนี้
ตอนนี้คิดว่าไหวแต่ก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นในอนาคตบ้าง
มันจะมีความยุ่งยากไหมขั้นตอนการจัดการ
ก็ ดูท่าทางอาจจะมีค่ะ
มันจะยุ่งยากเหมือน
ตอบเยอะเกินไปแล้วไม่เอาค่ะ
มันจะยุ่งยากเหมือนเคสที่เป็นข่าวอยู่ไหม
แต่ก็น่าจะยุ่งยากอยู่
โอ้โห
ไม่เอาแล้วพอแล้วคือต้องขออนุญาตพี่เพราะว่าจริงๆค่อยมีโอกาสเจอพี่บ่อยมากขึ้นเพราะว่าเราทำงาน นี่กลายเป็นว่าคือเป้ยได้สัมภาษณ์กับคนเดียวแล้วอีกฝั่งไม่ได้พูดอะไรเลยเป้ยมองว่ามัน
ฉะนั้นยังไงก็ตามแต่คือ ไม่ว่าที่สุดแล้วเรื่องในบ้านก็อยากเป็นการเป็นในบ้านนะคะก็เลยเอารถที่ในเรื่องมาเรื่องที่น้องอาจจะไม่ถูก
แล้วเราน้อง
คือน้องๆ ไม่มี แล้วก็มีคำพูดเตรียมไว้ตั้งแต่แรก แล้วก็น้องๆก็รับทราบถึงการเสียแล้วก็เลย
อยาก
หมดเวลาหมดเวลา
บอกว่าบอกตรงกลาง
มองกลาง ทำหน้ากลางพี่เป้ย
แม่ แม่เราเรื่องแม่เราจะไม่ทำตองไหนโตแม่จะทำเป็นโลก
ขนาดอนุญาตไม่ตอบก่อนละกัน
ทำกลางเรื่องวุ่นวายแต่ก็ยังมีเรื่องชื่นใจอยู่รู้ใจ
ดีใจลูกชายเพิ่งได้เหรียญทองอะไรนะคะแข่งกีฬา
โอ้
โอ้ อันนี้พูดเรื่องนี้เนี่ย
ก็พี่โบ ได้เหรียญทอง2เหรียญทองจากการแข่งวิ่งค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็ปลื้มมากๆคือเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้พี่โบได้กีฬาแทบจะทุกอย่างแล้วอะ ดนตรีก็ได้ ก็เราคนเป็นแม่เนาะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจอะค่ะ
ยังผลักดันไหมนะคะ
แม่แบบ
คุณแม่สนับสนุน
สนับสนุนทุกทาง
คืออะไรที่เขาชอบอะก็
อันนี้คือความสุขของเป้ยเลยใช่ไหมเหมือนว่าเป็นกำลังใจน่ะเป็นความสุขของเราเลยใช่ไหมคะเวลา
เป้ยอะ คืออะไรที่รู้ว่าชอบอะเป้ยพยายามผลักดันแล้วก็ส่งเสริม ลูกอยากไปเรียนนู่นลูกอยากทำนี่เป้ยจัดการ support ทุกอย่างเท่าที่เป้ยจะทำได้อะค่ะ
พี่โปรดก็สายกีฬาเลยใช่ไหม
จู่ๆก็เป็นสายกีฬาคือได้กีฬาทุกอย่างแล้วก็เป็นนักดนตรีด้วย
อุ้ยชื่นใจแทนแม่เนาะ
โตมาใครอยากจีบก็ส่งเบอร์มานะคะ
แม่ต้องเลือกเยอะหน่อยแม่
เดี๋ยวแม่จะจีบ
แม่ มีคุณสมบัติไหมคะว่าจะต้องเป็นแบบไหน ลูกต่อไปต้องเข้าทางแม่
จะให้พูดจริงเหรอ
อ๋อ
ต้องยัง
พูดได้เหรอ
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 เดี๋ยวเราโต
ลูกชอบใครคนก็ชอบคนนั้น
ความจริงอ่ะ
ความจริง
ความจริงค่อยๆดู
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ป้าย ครับ สวยๆ